สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Smile Variety รอยยิ้มที่หลากหลายกับ 25 นาทีนี้นะคะ วันนี้ Smile มีหลากหลายช่วงมาฝากท่านผู้ชมค่ะ และหนึ่งในช่วงนั้นก็คือ Smile Trips ค่ะ วันนี้เราพาท่านมาที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่เป็นเมืองใหญ่ มีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจ มีสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand อยู่ด้วยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ คือผาแต้มนะคะ และวันนี้เรามาเปิดรายการกันที่ผาแต้มค่ะ ติดตามชมช่วงต่างๆของรายการด้วยนะคะ
Smile Variety ช่วง Smile Trips สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นจะต้องช่วยในระยะสั้น หมายความว่าเป็นเวลาที่ฉุกเฉินต้องช่วยโดยเร็ว และต่อไปก็จะต้องช่วยให้ต่อเนื่อง ส่วนเรื่องการช่วยเหลือในระยะยาวก็มีความจำเป็นเหมือนกัน เป็นผลว่าเขาได้รับการดูแลเหลียวแลมาจนกระทั่งได้รับการศึกษาที่สามารถทำมาหากินได้โดยสุจริต และโดยมีประสิทธิภาพ เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและทรงเข้าพระราชฤทัยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จะต้องช่วยเหลือโดยเร็วและอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นภารกิจของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิ และทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภ์แห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ซึ่งมีความหมายว่า พระราชาและประชาชน อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน เมื่อพุทธศักราช 2505 คืนวันที่ 25 ต่อถึง 26 ตุลาคม เกิดพายุโซนร้อนชื่อแฮเรียต พัดผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทย ก่อให้เกิดความเสียหายแก่จังหวัดภาคใต้ถึง 12 จังหวัด และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ลมเสียไปถึงกลางน้ำมา น้ำมาราวตีเป็ด ขึ้นมากลางครั้งนั่นแหละขึ้นใต้ดินมั่งป่าบนมั่งกว่ากะหลันก้นกระตก นาน เปลมพรามพรามโอ้เด็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ ก้นกระตกเล็ดเล็ดเท้านี่ คิดว่าเอ้ยหน้าวันนี้เจ็บมันเข้มทิม บัวดงขอบัว อยู่บนเล่นลังกาไปเม็ด
เม็ดกับ ทางหมู่บ้านเลยไม่มีเรือเลยครับ ถ้าพอ หมู่ซ่อง ไม่มากอะไรครับแต่ว่าไป หมู่นึงหมู่ที่ตายก็เยอะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นห่วงผู้ประสบภัย จึงได้พระราชทานความช่วยเหลือโดยด่วน พร้อมทั้งทรงขอให้หน่วยราชการต่างๆร่วมกันให้ความช่วยเหลือด้วย และทรงขอเครื่องบินจากกองทัพอากาศ เรือเปิดหัวจากกองทัพเรือมาบรรทุกสิ่งของ เพื่อไปช่วยเหลือโดยด่วน เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการช่วยเหลือของทางราชการ โดยมีกรมประชาสงเคราะห์ ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆรับผิดชอบในการช่วยเหลืออยู่ ซึ่งทำให้ข้าราชการในพื้นที่และข้าราชการที่ส่งไปช่วยจากหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนอาสาสมัคร ต่างรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานแก่ราษฎรที่กำลังรอรับความช่วยเหลือ และรอรับกำลังใจอย่างใจจดใจจ่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิตประกาศเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์และสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ความช่วยเหลือได้หลั่งไหลเข้าสู่สถานีวิทยุอส.ภายในเวลา1 เดือน มีผู้บริจาคทรัพย์ถึง 11 ล้านบาทเศษ และสิ่งของประมาณ 5 ล้านบาท ส่วนผู้ที่ไม่สามารถบริจาคทรัพย์และสิ่งของได้ช่วยกันออกแรง และที่น่าปลื้มใจก็คือ งานนี้ทำโดยอาสาสมัคร ซึ่งส่วนมากแล้วเป็นนิสิตนักศึกษา ลูกเสือและนักเรียน ได้ช่วยกันจัดการขนส่งสิ่งของเหล่านั้น ไปบรรเทาภัยแก่ประชาชน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรานะครับ ได้ส่ง ทั้งข้าวสารทั้งอุปโภคบริโภคทั้งเป็นเงินทั้งทองอะไรทั้งหมดนะครับ บริจาคมาถึง คนแหลมตะลุมพุกช่วงนั้นเยอะมากเลยครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินให้กระทรวงศึกษาธิการ สร้างโรงเรียนประชาบาลที่ถูกพายุพัดพัง รวม 12 โรงเรียนใน 6 จังหวัดภาคใต้ และพระราชทานชื่อว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นเพื่อดำเนินการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่นี้ให้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน เพราะจะไปศึกษาอยู่บริเวณข้างนอกก็ห่างไกลจากความเจริญพระองค์ก็เลยให้ความเมตตากรุณาต่อบุตรหลานของที่นี่ก็เลยได้สร้างอาคารเรียนนี้ให้ขึ้นซึ่งอาคารเรียนหลังแรกก็เป็นอาคารไม้ชื่อว่าอาคารมูลนิธิจุลจักรพงศ์
เมื่อได้ช่วยเหลือประชาชนในระยะแรกแล้ว ยังเหลือเงินอีก3 ล้านบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริว่า เงิน3 ล้านบาทนี้ควรตั้งเป็นกองทุนเพื่อหาดอกผลสำหรับสงเคราะห์เด็ก ซึ่งครอบครัวต้องประสบวาตภัยภาคใต้ และขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูประการหนึ่ง และสำหรับสงเคราะห์ช่วยเหลือราษฎร ผู้ประสบสาธารณภัยทั่วประเทศอีกประการหนึ่ง
พวกบ้านแหลม สำนึกในหลวงเมื่อกับ เป็นพ่อบิดาของคนแหลม ทางตำบลนะครับที่บูชานับถือฐานนั้น ทุกคนยังนึกเท่าทุกวันนะครับ
อันดีในหลวงอันดีไม่มีคนนะในหลวงอันจัดสนับสนุนจังแลแกนไอ้ดูรัฐดรประชาชนนั้น แลช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยในหลวงนะคือว่าในหลวงช่วยเต็มที่เลย
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้และนับเป็นแบบอย่างแห่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยพระราชฤทัยสูงส่ง มีสายพระเนตรอันยาวไกลในการสงเคราะห์ช่วยเหลือราษฎร ที่ควรค่านำไปเป็นแนวทางปฏิบัติแก่ผู้เกี่ยวข้องต่อไป
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
Smile Variety กับช่วง Smile Special นำเสนอเกร็ดความรู้เรื่องความปลอดภัยกับการใช้ภาชนะเมลามีน หากจะกล่าวถึงภาชนะเมลามีนแล้ว ส่วนใหญ่จะผลิตเพื่อนำไปใช้ในโรงพยาบาล โรงเรียน ครัวเรือน รวมทั้งการนำไปใช้บนสายการบินต่างๆ ตลอดจนผลิตเป็นภาชนะต่างๆสำหรับเด็กๆ ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างมากค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ผลิตภาชนะเมลามีน มาจากเยื่อไม้หรือเยื่อกระดาษชนิดพิเศษ และผลิตภัณฑ์เคมีพื้นฐานของอุตสาหกรรมปิโตรเลียม เมื่อขึ้นรูปเป็นภาชนะแล้ว จะมีคุณสมบัติทนการแตกร้าว ทนความร้อนสูง เหมาะสำหรับการใช้ใส่อาหาร ซึ่งเมลามีนจะต้องเป็น 100% แต่ในขณะนี้มีความน่าเป็นห่วงสำหรับภาชนะที่ไม่มีมาตรฐาน
คือขณะนี้เราพบว่ามีพวกจานชามเมลามีนมาจากประเทศจีนมากมายโดยเฉพาะในภาคอีสานนะครับ ซึ่งเป็นภาชนะที่ใส่อาหารร้อนแล้วเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ขณะนี้สีไทยซุปเปอร์แวร์ก็ร่วมกับทางภาครัฐนะครับ ในการที่จะออกมาตรการในการควบคุม พวกคุณภาพของสินค้าที่ไหลออกมาจากทางประเทศจีนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยเพราะว่า ลูกค้าของเราที่อยู่ในประเทศอาเซียน หรือในตะวันออกกลางประเทศต่างๆ อย่างเช่นอินโดนีเซียหรือพวกดูไบต่างๆเนี่ยรัฐบาลเขามีมาตรการครับไม่ให้นำสินค้าจากจีนเข้าไปโดยที่ไม่มีการผ่านนะครับมาตรฐานสากลของโลกนะครับที่รับรองครับ
สำหรับในปัจจุบัน ภาครัฐได้ออกมาตรการในการควบคุมสินค้าประเภทเมลามีน ที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพ โดยร่วมมือกับภาคเอกชนที่ผลิตภาชนะเมลามีน ร่วมออกมาตรการควบคุมคุณภาพของสินค้าประเภทนี้ โดยระวังถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม และมาตรฐานสากลของโลก
จานชามเมลามีนของสีไทยซุปเปอร์แวร์เนี่ย คือเราทำจากเมลามีน 100% นะครับแล้วก็ มีความปลอดภัยโดยเฉพาะนะ ของ บริษัทที่วอลต์ดิสนีย์นะก็ได้สั่งให้สีไทยซุปเปอร์แวร์เนี่ยเป็นคนทำพวกชุดอาหารเด็กนะครับให้กับเด็ก ได้เอาไปใส่อาหารเพื่อรับประทานแล้วก็มีตัวการ์ตูนมิกกี้เมาส์หรือพวกหมีพูอะไรต่างๆนะฮะที่พิมพ์ลงในจานชามของเราด้วยครับ
ภาครัฐออกมาตรการในการควบคุมคุณภาพสินค้าเมลามีน การนำเข้าจากประเทศจีนต้องผ่านมาตรฐานการควบคุม ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลของโลกที่ได้รับการรับรอง โดยมีบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน เป็นภาคเอกชนที่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ เพราะถือเป็นบริษัทชั้นนำที่เป็นโรงงานผลิตภาชนะเมลามีน มีคุณภาพดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลกนับเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยมาโดยตลอด
ของสีไทยเราเองนะครับนอกจากที่เราจะผลิตสินค้าที่มีรูปทรงแล้วก็ลวดลายที่ทันสมัยแล้วเนี่ยเราคำนึงมากที่สุดก็คือความปลอดภัยนะครับของ คุณภาพสินค้าของเราที่จะไปใส่อาหารสำหรับรับประทานนะครับ
ในปีนี้ด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอย อีกทั้งการใช้จ่ายภาคครัวเรือนต้องมีความประหยัดมากขึ้น และช่วยลดค่าครองชีพ บริษัทสีไทยจึงให้ความร่วมมือกับภาครัฐ โดยสำนักงานเขตพื้นที่จะร่วมจัดมหกรรมสินค้าซุปเปอร์แวร์ ขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2557 นี้ โดยเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ณ บริเวณโรงงานบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ถนนสุขสวัสดิ์ซอย 36 บางปะกอก เขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร
ครับสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนนะครับปีนี้ก็จะมีการจัดมหกรรมลดราคาสินค้าราคาถูกลดถึงประมาณสัก 70% ได้นะครับ ทั้งนี้ก็คือ ทางผู้อำนวยการเขตที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ 3-4 เขตก็จะมาร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยเพื่อที่จะ ช่วยแบ่งเบานะครับภาระของ ชุมชนนะฮะที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็จะได้ซื้อของในราคาถูกไปใช้ด้วยครับและขณะเดียวกันครับพวกร้านค้าต่างๆอย่างเช่นพวกร้านอาหารต่างๆก็สามารถที่จะมาซื้อของนะในราคาที่ถูกเอาไปใช้ด้วยครับขณะเดียวกันนะปีนี้ก็จะมีการเพิ่มงานมหกรรมที่ขายที่โรงงานโคราชนะครับเราก็จะมีการเพิ่มการจัดงานมหกรรมนะครับในเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับที่โคราชนะครับในเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันครับ
สำหรับการใช้งาน ท่านประธานกรรมการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน มีความห่วงใยผู้นำภาชนะเมลามีนไปใช้งาน โดยแนะนำว่าไม่ควรนำไปปรุงอาหารในเตาไมโครเวฟ แต่สามารถใช้อุ่นอาหารให้ร้อนได้ ภาชนะเมลามีนของบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจากประเทศต่างๆ ในการผลิตภาชนะจากเมลามีน 100% สามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิถึง 100 องศาเซลเซียส โดยส่งออกไปจำหน่ายยังประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า 50 ประเทศ และสำหรับประเทศไทย ทางบริษัทได้รับเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรมภาชนะ และเครื่องใช้เมลามีน มอก.จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนทั่วไปในการนำภาชนะเมลามีนไปใช้ Smile Love Thailand ในวันนี้ เราจะนำท่านสู่อุบลราชธานี เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ อุบลราชธานีมีหลากหลายสถานที่ที่น่าสนใจค่ะ ทีมงาน Smile Variety ได้เลือกผาแต้มและเสาเฉลียง มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราเดินทางไปผาแต้มกันแต่เช้ามืดค่ะ เพื่อจะไปรอชมช่วงที่พระอาทิตย์กำลังเริ่มส่องแสงขึ้นมาค่ะ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่สามารถเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นได้ก่อนที่อื่นของประเทศไทย เพราะตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของประเทศค่ะ ผาแต้มได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2534 ครอบคลุมพื้นที่อำเภอโขงเจียม อำเภอศรีเมืองใหม่ และอำเภอโพไซ ที่มีพื้นที่ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดนค่ะ สภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงและเนินเขา มีหน้าผาสูงชัน ซึ่งเกิดจากการแยกตัวของผิวโลก สภาพป่าโดยทั่วไปเป็นป่าเต็งรัง มีหินทรายลักษณะแปลกตากระจายอยู่ทั่วบริเวณ มีพันไม้ ดอกไม้ที่สวยงามขึ้นอยู่ตามลานหินค่ะ ผาแต้มเป็นผาที่สูงที่สวยงามตามธรรมชาติ บริเวณด้านล่างของหน้าผามีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ ปรากฏเรียงรายอยู่เป็นระยะ มีอายุไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,000 ปี ทางอุทยานแห่งชาติได้ทำทางเดินจากหน้าผาด้านบน ลงไปชมภาพเขียนสีเหล่านี้ที่หน้าผาด้านล่าง ระยะทางประมาณ 500 เมตร ภาพเขียนสีจะอยู่บนผนังหน้าผายาวติดต่อกันประมาณ 180 เมตร ซึ่งเป็นมุมต่ำกว่า 90 องศาค่ะ มีภาพทั้งหมดประมาณ 300 ภาพ แบ่งเป็น 5 ประเภท คือ สัตว์ เรขาคณิต คนทำนา ภาพมือ และภาพตุ้ม คือภาพเครื่องมือจับปลาของชาวริมโขงค่ะ ออกมาไม่ไกลจากผาแต้มก็จะพบกับเสาเฉลียงค่ะ คำว่าเสาเฉลียงนั้น แผลงมาจากคำว่าสะเลียง ที่หมายถึงเสาหิน เสาเฉลียงเป็นเสาหินทรายรูปทรงคล้ายดอกเห็ดบาน พบกระจายอยู่ตามลานหินในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม โดยแต่ละเสาจะสูงประมาณ 20 เมตร เส้นรอบวง 30 เมตร โดยเสาเฉลียงเป็นเสาหินทรายยุคจูราสสิก เกิดจากน้ำและกรวดที่ลมพัดมากัดเซาะต่อเนื่องเป็นเวลาหลายล้านปี หินที่มีความคงทนต่อการสึกกร่อนได้ดีกว่า จะคงเหลืออยู่มากกว่า ปรากฏเป็นเสาเฉลียงหรือเสาหิน กระจายกันอยู่ทั่วบริเวณ และบริเวณรอบๆ ยังมีสภาพธรณีที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายค่ะ คือลานหินที่มีลักษณะเป็นริ้วหลุม และแผ่นหินที่แยกจากกัน ซึ่งใช้เวลาเปลี่ยนแปลงมานานนับล้านปีเช่นกันค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปยังที่ใดในเมืองไทย ก็จะพบกับมิตรภาพและรอยยิ้มเสมอ อบอุ่นสุขใจ Smile Love Thailand ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Smile Variety แล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถแนะนำรายการของเรานะคะ เข้ามาที่ 93 smilevariety@gmail.com ค่ะ และวันนี้เรามาอำลาอุบลราชธานีด้วยกันค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ